ในวันนี้พวกเราจะมาทำ Badge Achievement ให้ครบทุกอัน
ภายในแค่คลิปเดียวบอกเลยว่ามันสุดยากสุดโหดสุดอันตราย
เออ ล่าสุดนะครับ ในเกม เก้าสิบเก้า วันในป่าเนี่ยมีอัปเดต Badge อันใหม่เข้ามาหรือก็คือ Achievement นั่นเองนะครับ
บอกเลยว่าน้องๆคนไหนที่ยังเคลียร์ไม่ครบพวกเราก็ยังเคลียร์ไม่ครบเหมือนกันตอนนี้ <laughs>
เออ และในวันนี้เราจะมาเคลียร์ให้ครบทุก Achievement ในเกมนี้เลยนะครับผม
ใช่แล้วเพราะฉะนั้นอย่ารอช้าอยู่ใหญ่
ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe แล้วไปให้ถึง สามแสน sub ด้วยกัน
โอเค let's go ไปดูกันเลย
ไปกันเลย let's go เอาล่ะในตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับ Achievement ที่เราเหลือในตอนนี้ก็คือ
อันใหม่ทั้งหมดสี่อันเลย
ใช่แล้วอันแรกก็คือการที่เราจะต้องสร้าง structure หรือสิ่งก่อสร้างนะครับ ทั้งหมด ห้าสิบ ชิ้นด้วยกัน เอ็น เจ
อุ้ยไม่เยอะไปหน่อยหรอกพี่
เออเยอะจริงใช่ แต่ว่า tactic ของเราในวันนี้ก็คือการที่เราจะมาดูที่โต๊ะ craft แล้วก็ดูว่าอันไหนใช้ทรัพยากรน้อยสุดในการ craft
โอเคนายบอกมาเลยฉันไปหาวัสดุอุปกรณ์แล้วกัน
อ่าฉันคิดว่าสิ่งที่ใช้น้อยที่สุดเนี่ยน่าจะเป็น shelf นะชั้นวางของมันใช้เหล็กสองชิ้นต่ออันนะ เอ็น เจ
แล้วแถบล่ะ
trap ใช้สามชิ้นต่ออันนะ
อืมเข้าใจแล้ว
โอเคเพราะฉะนั้นก็สองชิ้นต่ออันก็หมายความว่าเราต้องการเหล็กทั้งหมดหนึ่งร้อยชิ้น
ไม่ยากนะชิกกี้เพราะว่าปกติแล้วเราก็ได้หนึ่งร้อยบวกๆตลอดเลยนี่นา
อ่าโอเคถ้าอย่างนั้นเป้าหมายของเราคือการหาเหล็ก let's go
โอเคงั้นไปเลยละกันจังหวะนี้
เดี๋ยวนะเออมันตอนกลางคืนนี่นะ
ใครจะไปยอมหยุดเฉพาะตกกลางคืนล่ะชิกกี้
อุ้ยโอ้โหคนจริง
คนจริงบอกเลย
คนจริงไม่กลัวตอนกลางคืนแต่ว่าฉันไม่ใช่คนจริงเพราะฉันเป็นอ่ะไก่
ก็จริงแฮะ
กระตาก
ฉันก็ไม่ใช่คนเออเสียงนั้นมันนี่นะไม่รู้แล้ว
เพื่อนเธอเหรอ เอ็น เจ
ไม่ใช่เพื่อนฉันเพื่อนนายนั่นแหละเอาไปเลย
ว่าแต่เธอพอจะจำได้ไหมว่าโซนหิมะอยู่ทางซ้ายหรือทางขวา
ให้เดาไหมล่ะ
ให้เดา
ทางซ้ายเลยเลย
โอเคงั้นฉันไปทางขวา
สุดยอดเลยชิกกี้นายไม่เชื่อใจฉันเลย
เอาแหละหาเหล็กกันยาวๆเอ๊ะเดี๋ยวนะตัวคุ้นๆลูกตาขาวๆแดงๆนี่มัน
เพื่อนนายเหรอ
ใช่ตอนนี้เป็นเพื่อนกันแล้ว
สุดยอดเลยโอ้ยหมาไล่อีกแล้วฉันไม่ชอบหมาตอนหมาชอบไล่ฉัน
เฮ้ยจะโดนหมาไล่ส่วนฉันโดนนกฮูกไล่
ไล่ไม่ว่ากัดแรงทำไม
นั่นสิไล่เฉยๆไม่เห็นเป็นไรเลยทำไมต้องกัดโอเค
เช้าแล้ว โอ้เมื่อกี้เห็นเหล็กไปไหนแล้วอะเอาว่าตอนนี้เก็บเหล็กรัวๆเลยแล้วกันนะ
ใช่แล้ว เอ็น เจ เป้าหมายคือเหล็กล้วนเลย
โอเค
เดี๋ยวนะฉันเจอฉันเจอจุดที่แบบว่าบ่อน้ำเกิดสามอันติด
โอ้ย
<laughs> อะไรเนี่ยนี่ผีบ่อน้ำหรือเปล่า
มันจะเยอะ นั่นสิ
เฮ้ยไม่ใช่สามอันสี่อันเลยอ่ะหนึ่งสองสามสี่โอ้
โอ้โหย โอนายไม่เชื่อว่ามีบ่อน้ำ
แต่ไม่เป็นไรในบ่อน้ำนี่ชอบมีเหล็กให้เก็บก็จะเก็บไป
ฉันเจอชะตองโหอิกกี้นายได้เหล็กมาเท่าไหร่แล้วเนี่ย
โอ้ยฉันเพิ่งได้มาเจ็ดชิ้นเองอ่ะ
ฉันได้มาแปดชิ้นแล้วนะ
โอ้ฉันเจอเครื่องยนต์รถยนต์เก่า
อุ้ยนั่นได้อย่างเยอะเลยอ่ะ
ไซส์บิ๊กบัมเลยฉันว่าการวิ่งเลาะขอบ map นี่แหละจะได้เจอแบบว่าเหล็กเยอะที่สุดละ
เพราะว่าเหล็กมันชิ้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยใช่ไหม
ใช่แล้วในตรงขอบ map เนี่ยแต่ว่าก็อันตรายเพราะว่ามันมีกับดักเยอะแล้วก็มีแบบว่าสิ่งที่เรียกว่า
มี
ใช่แล้วหมีโอ้ยหมี
มีระวังส่วนฉันจะล้อไปทางนี้ก็แล้วกัน
โอ้โอ้โหฉันเจอกล่องกล่องดำแล้วก็เจอหมาด้วยโอ้ยจะมาเฉาะเฉาะเฉาะเออ
อุ้ย กองด ม
Very good เลยอะกล่องดำกล่องดำคิดว่าจะได้อะไรเนี่ยโชได้โล่โอ้ my god
ได้โล่เหรอ
ใช่ได้โล่
ก็ดีเหมือนกันนะชิกกี้นะจะไว้ป้องกันตัวเองไงล่ะ
ใช่ไหมเวลาที่แบบใกล้ตายหยิบโล่ขึ้นมา
ใช่
แต่จริงๆฉันอยากได้แบบว่าสิ่งที่เรียกว่าเหล็ก
ทำไมตอนนี้พอไม่อยากได้ถังน้ำมันถึงมีถังน้ำมันเยอะจังเลย
นั่นสินะถังน้ำมันเต็มไปหมดโอ้เดี๋ยวนะฉันลืมไปว่ามันกำลังจะหนาวนี่นะเอ็นเจ
โอ้ยฉันอุ้ยฉันก็หนาว
เฮ้อ สวยแล้วเราอยู่ในเขตแดนที่อันตรายสุดๆ
ไม่มีซุปร้อนๆแก้อาการหนาวไม่ได้ด้วย
อาจจะต้องยืนนิ่งๆรอจนกว่าจะหายหนาวหรือเปล่าเนี่ย
ฉันเปิดกล่องดูก่อนอุ๊ฉันได้ไฟฉายยักษ์มา
ฉันอยากได้ถุงใหญ่มากเลยอะตอนเนี้ย
เอ้านี่นายยังไม่ได้ถุงใหญ่เหรอชิกกี้
ยังเลยทำไมน้ำเสียงเหมือนแบบว่าโดนเยาะเย้ยยังไงไม่รู้
ฉันได้แล้วนะฉันแค่พูดให้ฟัง
<laughs> อย่างนั้นเหรอ
อือมันจะเลิกหนาวกี่โมงเจ็ดโมงเหรอสิบโมงเหรอสิบเอ็ดโมงเหรอ
น่าจะยังนะ
อาจจะยังนะเดินก็ไม่ไหวแล้วเนี่ยตอนนี้ฉันนะโอ้ยโอเคโหโล่งเลย
โอ้โหโอเคหายสักทีวิ่งกลับบ้านอย่างรวดเร็วและฉับไว
รีบกลับไปไหน
รีบกลับไปเพราะเดี๋ยวจะมีตัวอะไรโผล่มา
อย่างเช่นตัวนี้ที่กำลังจะสวบฉันอยู่อุ้ยโอ้โหตกใจหมาหนึ่งร้อยชิ้นหนึ่งร้อยชิ้นทำไมฉันไม่เห็นเจอเหล็กฉันเจอแต่หมีเป็นก้อนเบิ่มเบิ่มเทิมเต็มไปหมดเลยที่นี่มีแต่แก๊งพี่หมี
เอาแหละฉันกลับแคมป์มาแล้วเดี๋ยวฉันจะเอาเหล็กมาเติมดูซิว่าจะได้เท่าไหร่จุ๊บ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 โอ้โหแค่ฉันเอากลับมาคนเดียวนี่ก็หกสิบเจ็ดชิ้นแล้วเอ็นเจ
โอ้ยงั้นชิวๆเลยจังหวะนี้ไม่ชิวก็ตอนนี้แหละกำลังโดนไล่อยู่
ถ้าเธอสามารถรอดกลับมาได้เธอก็มีเหล็กพอที่จะคราฟของแล้วนะ
โอเคฉันว่าน่าจะพออยู่นะเฮ้ยเจอหมาแช่น้ำ
หมาหมาแช่น้ำเธอ
โอ้ยฉันหิวมากเลยอ่ะ
ถ้าสนใจจะสั่ง pumpkin delivery ไหมล่ะ
โยนมาเลยชิกกี้
เอาไปเลยเอ็นเจ pumpkin
โอ้โหสไลด์ไปไหนเอาไกลมาก
pumpkin ไง pumpkin
สไลด์ไปหาหมาด้วยเอาละฉันเอามาเติมแล้ว
ใส่เข้าไปเลย
นี่คือทั้งหมดที่ฉันมีนี่
ว้าวโอ้โหเก้าสิบเจ็ดชิ้น
โอ้ยโอ้ย โอ้ยนี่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 มีอันนี้กันหนึ่ง
อุ้ยล้อรถไข่ใครเอาไปทิ้งไว้ตรงนั้น
ต้องเป็นนายนั่นแหละฉันว่า
ใส่เข้าไปเลยโอเคเกินแล้ว
เรียบร้อยเอาล่ะสิ่งที่ฉันต้องครับก็คือ
ฉันวางของ
ฉันวางของ
อืมครับเลยเยอะๆเลย
สองอันได้เลย
ครับไปครับไปอย่าหยุดครับไปครับไปรัวๆครับไปเยอะๆ เอ็น เจ
โอ้ยเนี่ยนี่ก็เต็มไปหมดแล้วนะเนี่ยเอาล่ะครับมาครบแล้วส่วนที่เหลือก็แค่วางสินะ
ใช่แล้วเธอจะวางแบบไหนอ่ะ
เอาไปนว่าล้อมไว้ก่อนดีไหม
วางล้อไปเลยก็ได้ชิวๆ
โอเคแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะทำยังไงแต่เอาอย่างนี้แล้วกันถือว่าเป็นสิ่งป้องกันไปด้วยเลยโอ้ยฉันวางเบี้ยวมากเลยอะชิกกี้
เอ็น เจ นี่เธอสายตาสั้นไม่พอสายตาเขด้วยเหรอ
เขาเรียกว่าตาเอียง
ตาเหล่
มันมันแค่กะยากเฉยๆอะมันจะช่วยจริงเหรอจังหวะนี้เน้นวางไม่เน้นผลลัพธ์
<laughs> วางให้ดูเท่ไว้ก่อน
ใช่แล้วโอ้ยจะมืดแล้วมันทำไมไม่ตรงกันสักทีอะชิกกี้ลุงไม่ต้องไปไหนอยู่ตรงนี้นี่แหละ อ่าเรียบร้อยแล้วครบแล้ว
โอ้เจ๋งแจ๋วเลยเอ็นเจ
สุดยอดแล้วตอนนี้ฉันก็คราฟเจ้าของพวกนี้ครบห้าสิบอันแล้ว
เอาเป็นว่าที่เหลือก็อย่าวางเล่นเอามาให้ฉันเอ็นเจ
<laughs> ตัวดี
ของฉันยังไม่ครบ
อันนายเอาไปเลยชิกกี้ฉันวางไว้แถวๆนี้ก็แล้วกันนะ
โอเคเพียงเท่านี้ภารกิจ Badge แรกของอันใหม่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วอันต่อไปเลย เอ็น เจ
อันต่อไปก็คือการหาหนัง
การหาใช่แล้วเธอจะต้องฟาร์มหาหนังเป็นจำนวนทั้งหมดห้าสิบชิ้นละนะ
อื ม โอ้ God damn it
<laughs> โอ้ค่อนข้างยากเลยอันนี้
โอ้ยเซ็งเลย
แต่คงทำอะไรไม่ได้นอกจากการล่านี่แหละ เอ็น เจ
โอเคงั้นลาก็ลาสังคมบีบบังคับให้ออกล่าให้ตายเหอะอยากเป็นคนดีแท้ๆ
เฮ้ยแต่ว่าอันเนี้ยนะเราสามารถทำร่วมกับภารกิจอันสุดท้ายได้
นั่นก็คือ
การฆ่า enemy หรือฆ่าศัตรูที่อยู่ใกล้ๆเพื่อนเรายังไงล่ะ
อ๋อเข้าใจแล้วงั้นเราต้องเป็นฝาแฝดกันสักพักหนึ่งแล้วล่ะ
ใช่แล้วสิ่งที่ฉันต้องทำก็คือการวิ่ง
เดินตามแล้วหรือไม่ก็ล่อให้ฉัน
ใช่แล้วเดี๋ยวฉันไปล่อพวกหมาป่าให้
โอ้นาย คือไก่ไก่ก็ต้องเป็นเหยื่อ
เดี๋ยวกระต่ายก็ต้องเป็นเหยื่อเหมือนกันหรือเปล่า
ไม่ฉันเป็นกระต่ายเถื่อน
เออ <laughs> โอเคงั้นเตรียมอาหารให้พร้อมเลยไปลุยกันยาวๆเลย
โอโอเคเก็บใส่กระเป๋าไปดีกว่าแค่หกอันก็พอแล้วล่ะฉันว่ามาฉันพร้อมแล้วชิกกี้ตามฉันมาแล้วกันนะ
โอเคฉันจะเดินตามเธอไป
อื มโอ้ฉันเจอแล้วขอหนังมาให้ฉันไม่มี
โอ้บอกเลยถ้าการหาหนังนี่คือเป็นอะไรที่น้ำตาจะไหลตลอดนี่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 ตรงนี้นี่
ไหนอ๋อนี่โอ้ติดต้นพริกด้วยเสร็จโอ้ติดพริกปลอม
ใช่แล้วนี่เดี๋ยวฉันจะยืนอยู่ข้างๆเออ
ทางนี้ทางนี้ชิกกี้
เธอต้องฆ่าทั้งหมดห้าสิบตัว
อืมไม่ยากหรอกมั้งห้าสิบตัวมั้งนะ
นั่นสินะ
เจอหมาตรงไหนบอกฉันด้วยนะ
โอเคเดินตามมาตอนนี้เธอฆ่าไปสามแล้วมาดูกันว่าครบห้าสิบตัวแล้วมันจะได้หรือเปล่า
โอเคสี่โอ้ได้หนังด้วย
โอเคเธอนับหนังแล้วเดี๋ยวฉันนับอ่า
กระเป๋านายโล่งกระเป๋า
กระเป๋าฉันโหลดเดี๋ยวฉันเก็บให้
โอเคจะได้นับหนังไปเลยนั่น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 ห้า
ห้า
หกเจ
หกเจ็ด
็ดจะตาย
<laughs> โอ้แค่เจ็ดตัวก็จะตายแล้วเอ็นเจ
ต้องเริ่มใช้ของที่มันแบบ
แป
แวด
ด นู่นนู่นนู่นนี่ดงหมาเอ็นเจเต็มเลย
โอ้โห เพียบเลย
เดี๋ยวฉันรอมาให้ come on brother come on ทางนี้ทางนี้
โอเคชิกกี้ทำได้ดีมากเก้า สี่เอ็ดสิบสองตอนนี้ชิกกี้
โอ้นี่มีอีกดงหนึ่งนี่เอ็นเจ
โอ้โหแต่ละตัวสิบเออสิบสามฉันว่าใช้กระสุนบ้างก็ได้นะ
นั่นสินะเดี๋ยวฉันรอให้เร็วเข้าเออ
เออสิบสามแล้วนะสิบสี่สิบห้าอุ้ยวืดอะชิกกี้โอ้ยจุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บสิบหก
สิบหกแล้วไปเร็วไปเร็ว
เหนื่อยจังเลยอ่ะโอ้โหเพียบเกินสิบเจ็ดเอ้ยวืดเลยสิบแปด
สิบแปด
โอ้โหเลือดเลือดเลือดสิบเก้า
โอ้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 เอ็นเจระวังโอ้
โอ้ ยโอ้ยนายชนฉันทำไม
ไม่นะ <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวฉันจัดการตรงนี้ก่อนโอเคโอ้โหโอเคดีว่ามี bandage แล้วเนี่ย
แน่นอนคืนนี้จะรอดไหมเนี่ย
เมื่อกี้นี้สิบเก้าตัวแล้วนะเอ็นเจแล้วก็ได้หนังเพิ่มมาอีกสองอัน
แต่บนหนังก็นับเอาจากอันนี้ของนายแล้วกัน
โอ้ฆ่ามันเลยตัวนั้น เอ็น เจ ตัวที่ยี่สิบพอดี
โอ้ย ตัวนั้นยากนะชิกกี้เฮ้ยนี่ไงตัวที่ยี่สิบโอ้ย
โอ้ยซวยแล้ววิ่งกลับบ้านเร็วโอ้ยห่วงฆ่าก็อยากจะฆ่า
โอ้ย
เอ็น เจ มันเหลือเลือดอีกกระจ่องเดียวหันมาตีมันเร็ว
อืมได้เลย
โอ้ฉันว่าฉันว่าไม่ดีเท่าไหร่ไม่ดีเท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวฉันสายไฟ
ยี่สิบโอ้ยแล้วหนังหนังหนัง
หนังล่วงหนังล่วง เอ็น เจ เอาเลยยิงยิงนกฮูกเลย
นายน่ะทิ้งฉันทำไม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะเจ็บจะเจ็บโอ้โอเคโอเคฉันมาช่วยแล้ว
โอ้ยชิกกี้
นี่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 ฉายมันฉายมัน
โอ้ยฉายฉายแสบตา
ฉายฉายโอ้โหโอ้โหโอ้โหหิมะตกโอ้โหหมาเต็มเลยหมาเต็มเลย
นายเก็บหนังหรือยัง
เก็บมาแล้วเอ็นเจไปเร็วกลับบ้านเร็ว
กลับบ้านก่อนแล้วกันปัญหารุมเร้ามากเลยตอนนี้
<laughs> เอาแหละถึงบ้านแล้วก็ยังชั่วโอ้โห
เออเป็นไงล่ะเจอแล้วก็ต้องลองอายทำอย่างนี้ได้ยังไง
สรุปว่ารอบนี้ได้หนังมาแค่สี่อันเองเอ็นเจ
สิบเก้าอันนี้ตัวที่ยี่สิบหรือเปล่านะ
อ่าไม่รู้ว่านับหรือเปล่าเพราะว่ามันไกลแหละนับเป็นสิบเก้าแล้วกันนะ
สิบเก้า
เอาแหละกินอาหารได้พร้อมแล้วเราเราจะลุยอีกรอบหนึ่ง
โอเคนายเก็บหนังไว้ในกระเป๋าก่อนนะจะได้ไม่สับสนนะ
โอเคมีสี่อัน
โอเคไป let's go อ๋อนี่ไงชิกกี้
ทางนี้เลย
นายกำลังเดินผ่านไปยี่สิบยี่สิบทางนี้ทางนี้ทางนี้ยี่สิบเอ็ดกระต่ายก็ได้ใช่ไหมอ่ะไม่ใช่สิกระต่ายไม่ใช่ enemy นี่นะ
ลองตีตีไปก่อนก็ได้ เอ็น เจ
ทางนี้ชิกกี้เอาละนะโอ้ยยี่สิบสองเอ้ยยี่สิบสามนี่เรื่องเก็บหนังด้วยนะนู่นหน่วยโอ้โหโอ้โหจุกทำไมอ่ะยี่สิบสามยี่สิบสี่จะตายเอาแล้วเนี่ยโอ
โอ้โหยี่สิบ้ห้าเกือบไปแล้วเลือดเธอแดงแล้ว
ยยี่สิบห้า
เอ็น เจ
แดงเลยเอ้ยวืดซะงั้นยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดโอเคแล้วได้หนังเพิ่มมาอีกหนึ่ง
ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นมีทั้งสามตัวตรงนี้ด้วย
โอ้โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ยยี่สิบแปดโอ้สามตัวรวดสามตัวรวด
ยี่สิบแปด
เอ็น เจ
ก็เจ๊แล้ว
โอ้ยรีบฆ่าเร็วรีบฆ่า
ยี่สิบเก้า
เออยี่สิบเก้าแล้วหนังตกด้วย
สามสิบ
โอเคสามสิบเอ็ดโอ้โหเลือดแดงอีกแล้วแล้วก็ได้หนังมาหนึ่งอัน
โอ้ยสามสิบเอ็ดโอ้โหแดงอีกแล้ว ทำไมชีวิต แดงเก่งมากมันจะมี bandage ให้ไหมอะชิกกี้ฉันอยากได้ bandage จังเลยอะ
โอ้โหไม่แน่ใจเลยเอ็น เจ
ไว้เจอกล่องเดี๋ยวเปิดกล่องก่อนแล้วกันนะอย่างนี้ที่บ้านก็นับเหมือนกันนะสิ
ก็น่าจะนับนะ
อืมนั่นก็เป็นทางที่ดี
งั้นกลับบ้านกันก่อนดีกว่า
สามสิบแล้วใช่ไหมอะ
ใช่แล้ว
โอ้ฟ้าแดงเอาไปเลย
โอ้ thank you วันนี้เราโดนบุกแคมป์เดี๋ยวไปฟาร์มที่บ้านก็ได้
โอเคงั้นกลับบ้านแล้วกันนะโอ้ยฉันโดนไล่ชิกกี้
เอาแหละจัดการพวกชนเผ่าเลย เอ็น เจ
โอ้โหดูเลือดฉันสิ
โอ้โหเข้าไปเติมเติมเลือดก่อนไหมอะ
ไปเติมเลือดก่อนนะ
โอ้ยเดี๋ยวนะเจ้านูบยืนนิ่งอยู่ข้างต้นไม้น่ากลัวมากเลยตอนเนี้ย <laughs> เหมือนผีเลยอะ เอ็น เจ
สามสิบสาม
โอเค
โอ้ยเจ๋งนะเนี่ยตีข้ามรูตรงนี้ด้วย
โอ้ชิวเลย
สามสิบสี่โอ้มีตรงนี้อะชิกกี้
นี่เหาะเฉาะเฉาะเข้าไปหนึ่งที
สามสิบห้าสามสิบหกสามสิบเจ็ด
โหใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียว
โอเค
ขอแวะกินอาหารสักหน่อยโอ้โหดูดูพัมกินที่บ้านเราสิ เอ็น เจ
โอ้โหสุดยอดแบบนี้ไม่ต้องทำหรอกไอ้นั่นนะแค่นี้ก็พอแล้ว
ใช่เกินพอเลยแหละสุดยอดเลย
เอาล่ะไปหามาป่ากันต่อดีกว่า
โอเคเอาเดี๋ยวฉันขอยัดของเข้าแคมป์ก่อนแล้วกันนะจะได้ไม่งงโอเคตอนนี้เธอได้หนังมาทั้งหมดเจ็ดอันแล้ว เอ็น เจ
โอเคเมื่อกี้เท่าไหร่แล้วนะสามสิบสองเหรอ
สามสิบสักอย่างหนึ่งสามสิบสองสามสิบสาม
อ๋อนี่ไงหมาป่าแอบหลังอยู่กลางต้นไม้สามสิบสามสามสิบสี่สามสิบห้า
โอ้พร้อมกับหนังหนึ่งอันตรงนี้ เอ็น เจ
สามสิบหกสามสิบเจ็ดเฮ้ยสามสิบแปดโอ้โหทำไมกัดโดนฉันตลอดเลยอ้าวครบแล้วชิกกี้
เอาครบแล้วเหรอเอ้ยแสดงว่าเอ่อกระต่ายอาจจะนับหรือเปล่า
ใช่แล้ว กระต่ายก็นับด้วยนะสิ
อุ้ยเจ๋งแจ๋วเลย
โอเคส่วนที่เหลือก็หนังสินะ
ใช่แล้วตอนนี้หนังเหมือนว่าอ่าจะต้องหาเพิ่มอีกเยอะอยู่พอสมควรไปหาหนังกันต่อเลย
ช็อตแล้วอ่ะ
เอาเฮ้ยหนาวเฉยหนาวหนาว
เอาละชิกกี้ตอนนี้ฉันก็ได้หนังมาครบแล้วห้าสิบอัน
เจ๋งแจ๋วโอ้โหโอเคภารกิจสำเร็จไปอีกหนึ่งอันนะ เอ็น เจ
ใช่แล้วเพราะฉะนั้นก็เหลือภารกิจสุดท้ายนั่นก็คือการทำอาหาร
โอ้โห เป็นนักทำอาหารมือฉมังแล้วมั้งเนี่ยอย่างเงี้ยต้องทำทั้งหมดกี่อันนะเอ็นเจ
ห้าสิบอันนะ
โอ้โห ทำทำซุปห้าสิบถ้วยไป
โอ้โหโอเคงั้นฉันขอเริ่มการโอ้มีมีหรือเปล่าเหล็กครับหม้อแล้วนะ
โอเคครับหม้อมาเลยในวันนี้คุณจะต้องทำอาหารจำนวนห้าสิบชามนะครับ
ได้เลยครับพี่รอแป๊บหนึ่งนะ
เริ่มจากการโอ้ตอนนี้นะครับเขาได้ทำการไปหยิบแครอทมาแล้วครับแล้วก็วิ่งกลับมาที่หม้อืใส่ลงไปในหม้อแล้วครับผมตอนนี้คุณมีเวลาอยู่ไม่มากแล้วครับตอนนี้คุณจะต้องทำอาหารทั้งหมดห้าสิบจานไปเสิร์ฟลูกค้า
อ ม โอ้ยอย่ากดดันครับพี่อย่ากดดันวางละหนึ่งอาจจะเรียงตรงนี้เลยละกัน
โอ้โหวางขึ้นชั้นเลยครับผมโอเค
โอ้ยนานเหมือนกันนะเนี่ยกว่าจะเสร็จอันนึงเนี่ยให้ตายเหอะ
โอ้โหเอาเรื่องเลยแหละ เอ็น เจ
อันที่สอง
โอ้โหไปแล้วครับตอนนี้จานที่สองไปแล้วครับผม
โอ้ยจานที่สามมาอย่างไว
รอครับหม้อเพิ่มไม่ได้เหรอเนี่ยโอ้โหมาหม้อเดียว
โอ้ยเสียดายได้หม้อเดียวนะสิ
เศร้าชะมัดเลย
เอาล่ะอันที่ห้ากำลังมาอันที่ห้าห้าแล้วเอาขึ้นหิ้งเลยละกันอันที่หก
ทั้งหมดห้าสิบอันนี่มันก็เยอะมากๆเลยนะเนี่ย
ห้าสิบอันโอ้ยค่อยกลับมาดูตอนที่ครบห้าสิบก็แล้วกันนะ
อ่าค่อยๆทำไปเรื่อยๆแล้วกัน เอ็น เจ
เข้าใจแล้วหอย
ไหนไหนไหนเป็นไงบ้างอะ เอ็น เจ ถึงไหนแล้วโอ้โห
เฮ้ยมันจะทำมาได้ก็เยอะอยู่นะชิกกี้
โหจะครบห้าสิบอันแล้วนี่นะนี่กี่อันแล้วเนี่ย
เอ้ยอย่าเพิ่งดิฉันสับสนน่ะ หน้าจานที่สี่สิบสามอะไรมาฉันลืมหมดแล้วเนี่ย
<laughs> อีกแค่เจ็ดอันเองเดี๋ยวฉันนับให้ก็ได้เดี๋ยวอีกกี่อัน
โอ้ยชิกกี้ครบแล้ว
โอ้โห my god
ทำมาห้าสิบอันโหตาเหลือกตาโปนบอกเลย
ห้าสิบถ้วยจริงๆด้วยโอ้โหเอามาเรียงแบบนี้แล้วเหมือนร้านอาหารเลยเนี่ยเจ๋งแจ๋วเลย
แน่นอนดูซะก่อนซุปร้อนๆ
ซุปร้อนๆเต็มชั้นไปหมดห้าสิบถ้วยโอ้โห
เอาล่ะฉันไม่อยากจะเก็บแครอทไว้อีกต่อไปแล้วเรียบร้อยเท่ากับว่าตอนนี้ฉันทำ quest ทั้งหมดสำเร็จแล้วสี่อันเอาล่ะและนี่ก็คือ quest ทั้งหมดที่ฉันได้ทำวันนี้แล้วก็เสร็จสิ้นไปแล้วทั้งหมดสี่ quest สุดยอดกดเคมเลยเท่ากับว่าตอนนี้ไม่มีอันไหนเลยนะที่ฉันจะพลาดไป
ใช่แล้วในตอนนี้เธอก็สำเร็จ achievement ทั้งหมดในเกมแล้ว เอ็น เจ
โอ้ยฉันนี่มาสุดเก่งสุดยอดจริงๆถ้าน้องๆชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด subscribe
และมาเป็น สามแสน sub แรกด้วยกันเอาแหละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย